กำลังดูโทรศัพท์มือถืออยู่นะครับว่าดาวน์โหลดอะไรมาแล้วมันคุ้มค่ามากไปกว่านี้มีอีกไหม รู้สึกไม่มีเนาะเพียงแค่ใช้ปลายนิ้วกับโทรศัพท์หนึ่งเครื่องกับสิทธิ์ที่ได้แล้วของสมาชิกครอบครัวเด็กหอการค้า ทั้งคณาจารย์และนักศึกษาทุกระดับการศึกษาของมหาลัยหอการค้าไทย โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ดาวน์โหลด TCC Connect ด้วยระบบ iOS หรือระบบ Android ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วสมัครไป เข้าไปที่ไหนก็ได้ที่เป็นเครือข่าย ไม่ว่าจะขึ้นเครื่องบิน ซื้อของส่งไปรษณีย์ส่วนลด สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักที่ได้เพิ่ม สิทธิประโยชน์ที่ได้อย่างมากมาย และจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างไม่หยุดยั้งต้องบอกว่าคุ้มมากเท่ด้วยเพราะว่าไม่มีใครได้เลย นอกจากนักธุรกิจชั้นนำของทุกจังหวัดทั่วประเทศและของประเทศจะได้สิทธินั้นเพราะเขาเป็นสมาชิกของหอการค้าไทย ขณะที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ซึ่งเป็นสมาชิกของหอการค้าไทยนั้นจะได้สิทธินั้นเท่านั้นไม่มีมหาวิทยาลัยอื่นได้อีก และผลประโยชน์ที่คุ้มค่าเหล่านั้นทำให้เราถือโทรศัพท์มือถือพร้อมกับบัตรใบนี้ต้องบอกว่าคุณคือบุคคลสำคัญของประเทศที่ได้สิทธิ์ทันทีและง่ายที่สุดก็คือไม่เสียตังค์ครับแต่สามารถใช้ประโยชน์ได้ไม่จำกัดเป็นพันต่อปี เป็นหมื่นต่อปี หรือเป็นแสนต่อปี ส่งใช้บริการแบบไม่อั้น เชิญชวนนะครับ สมัครวันนี้ก่อนที่คุณจะเสียใจว่าสมัครช้าเกินไป กับทุกคนบุคลากรและนักศึกษาครอบครัว UTCC สมัครซะ TCC Connect ครับ
ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android TCC Connect เพราะครอบครัวเด็กหัวการค้าของเราคือคนพิเศษ